หนึ่งนาทีนะคะ ทรงตัวดีๆต้องเก่งลำตัวนะคะไม่งั้นเซปัสเซเปนะคะ เราจะเน้นทำช้าๆนะคะ โอเคเงยหน้าไว้ก้มหน้ามองพื้นเดี๋ยวหน้ามืดนะคะเดี๋ยวหน้ามืด ไปเรื่อยๆ โอเค เตะ เตะ เหวี่ยงแขนเป็นวงกลม ฮึบ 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 จะเท้าสะเอวไม่เท้าสะเอวได้หมด <laughs> ถ้าเท้าสะเอวก็จะสวยนิดนึง <laughs> เออ ครั้งสุดท้าย ต่อไปท่าที่สองนะคะ เกร็งลำตัวแน่น <coughs> ยก อ่า เกร็งลำตัวแน่นยกแล้วอ่า วันนี้พี่เพนหายไปไหนเอ่ย ระวังดีๆนะคะ ไปไหนใส่แมสกันด้วยนะคะ ติดกันเป็นว่าเล่นเลยหาคนไม่ติดโควิดนี่ยากมากนะคะแล้วทุกคนคิดว่าติดแล้วไม่เป็นไรไม่ได้นะเพราะเขาบอกว่ารอบสองจะหนักกว่ารอบแรกใครติดรอบสอง นะคะฉะนั้นก็ ใส่มาสก์เหอะ นะคะถึงเขาจะให้แบบเปิดได้ได้ก็จริงนะ แต่โรงพยาบาลไม่มีให้นอนนะ โรงพยาบาลไม่มีให้นอนโค้ชบอกได้เลย อ่ะไป ยกอ่าวาง ยกอ่าแล้ววาง โอ้ ท่านี้ไม่สุภาพนะ แต่ไม่เป็นไรเราไม่ใช่สาวๆแล้วเราทำได้ <laughs> อ้าวตามนี้เลยนะคะ เฮิบ ต่อไป ท่าที่สามนะคะ อ่ะ ปึ๊บเปิดหน้าอกขึ้น อ้าแขนมองไปมองมือทำช้าๆย่อให้ลึกถอยให้ไกล ย่อให้ลึกถอยให้ไกล ใครที่แบบถอยขาไม่พอเข่าเจ๊งนะ อันนี้เราเจอฟิตช่วงล่างให้ firm นะจ๊ะ เปิดหน้าอกให้ตึง มองปลายมือ ไปเรื่อยๆ ครั้งสุดท้าย ต่อไปท่าที่สาม ซูโม่เขย่งอ้าขาให้กว้าง เขย่ง เขย่งขึ้น ขมิบก้นแน่นๆขมิบก้นแน่นๆนะจ๊ะ ก้นจะได้เป็นลูกสวยๆกลมๆนะจ๊ะขมิบ ขมิบ ลงเขย่ง เขย่ง ขมิบอ่ะทำตามนี้ เขย่งเขย่ง ขมิบ ลงเขย่ง เขย่ง ขมิบ ลงแล้วเขย่ง เขย่ง ขมิบ ลงเขย่ง เขย่ง ขมิบไปเรื่อยๆฮึบ ฮึบ ฮึบ ลงเขย่งเขย่ง ขมิบ ไปครั้งสุดท้าย ฮึบ ต่อไปท่าที่หกนะคะ อ่ะ <coughs> เกร็งลำตัวแน่นถอยขาไกลๆ ถอย ไปช้าๆมองปลายมือเข้าไว้ ถอยขาให้ไกลๆ ไปเรื่อยๆจะเมื่อยต้นขานิดนึงนะคะเราบอกแล้วเราเน้นช่วงล่างใครขาใหญ่ขา ย้วยนะคะ ขาไม่เพรียวนะคะจัดเลย ไปเรื่อยๆ หนึ่งนาที ย่อลงไป ลุย สาม สองหนึ่ง ศูนย์ ท่าสุดท้าย อ่ะเตะด้านข้างนะคะ ฮึบ ข้างละสามสิบวินาที ดึงสีข้างให้ตึง เตะไปตรงๆเตะให้เหนือกระดูกสะโพก สามสิบวินาที ใครชอบนะคะแชร์เก็บไว้ทำด้วยถ้าใครไม่มีเวลาทำพร้อมซินดี้จนจบ ฮึบ เตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบเตะเตี้ยไม่ได้นะจ๊ะเตะเตี้ยไม่ได้นะจ๊ะเตะขึ้นไปเหนือกระดูกสะโพกนะจ๊ะ ฮึบ ฮึบ อ่ะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง เตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะไปฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะ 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 ฮู้ อ่ะท่านี้นะคะบั้นเอวนะคะ ห่วงยางออกต้นขาด้านในฟิตนะคะสอง หนึ่งและศูนย์ โอเค อ่ะครบแล้ว อ่ะ stop โอเค แป๊บนะคะ โอเค อ่ะจิบเชคก่อนจิบชากันก่อน หลายคนนะคะที่ไม่ ไม่ชอบออกกำลังกายคุณแค่ลดหวานมันเค็มดึกคุณก็ลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ แต่ถ้าไม่เหมือนกันแต่ถ้าไม่เหมือนกันคนที่ออกกำลังกายได้แต่ลดหวานมันเค็มและดึกไม่ได้คุณเท่ากับคุณลดหุ่นไม่ได้คุณสู้คนที่งดได้แต่ออกกำลังกายไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะฉะนั้น อย่าตกม้าตายนะคะการลดหุ่น อยู่ที่โภชนาการนำ โภชนาการปรับให้ได้ก่อน นะคะออกกำลังกายเป็นเรื่องรอง ร้อยกว่าโลซินดี้จะให้เขาลงไปอย่าง อย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ โลแล้วโค้ชถึงจะให้ออกกำลังกายได้ เต็มที่โค้ชจะให้เดินและเดินไม่เยอะด้วยไม่งั้นจะเป็นรองช้ำข้อเท้าไปนะคะฉะนั้นก็ยืนยันแล้วว่าไม่ออกกำลังกาย คุณก็สามารถลดไซส์ได้ แต่การออกกำลังกายเราจะหวังผลเรื่องสมรรถภาพร่างกายเป็นหลักไม่ว่าจะสมรรถภาพกล้ามเนื้อปอดหัวใจหลอดเลือดนะคะฉะนั้น อ่ะเราอยากคิดแต่ว่า ออกกำลังกายเยอะๆเดี๋ยวผอมเองมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วก็หลายคนนะคะที่กินโปรตีนไม่ถึงแล้วออกกำลังกายหนักสูญสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะสูญเสียไปคือกล้ามเนื้อหายฉะนั้นการลดหุ่นกินโปรตีนให้ถึงด้วยนะคะ แล้วการกินแต่เว กินแต่เวนะคะมันลดหุ่นไม่ work ผมมันจะร่วงนะคะเพราะว่าเราขาดวิตามินแร่ธาตุซินดี้ก็เลยเลือกที่จะกิน shake หรือว่าใช้ shake ในการดูแล member นะคะเพราะว่าฮอร์โมนจะไม่เพี้ยนผมจะไม่ร่วงเล็บไม่ขึ้นดอกนะคะแล้วลดแล้วไม่แก่ลดแล้วสดใสอยู่นะคะใครที่แบบอยากลดหุ่นแบบมีโค้ชดูแลดูแลได้ทั้งคนที่ต้องการฝึกออกกำลังกายและคนที่ไม่อยากออกกำลังกายคุณแจ้งความประสงค์ตั้งแต่ต้นได้เลยเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การกินตามที่วางโปรแกรมให้ แล้วก็กินอาหารนอกบ้านได้ไม่ใช่ต้องทำกับข้าวนะคะคุณจะรู้เลยว่ามิติใหม่ของการคงรูปร่างสวยก็คือล้างระบบการกินแบบคนไทยที่กินผิดมานานนานทุกอย่างคุณจะได้เรียนในโปรแกรมนะคะใครอยากลดหุ่นพิมพ์ลดหุ่นมาได้เลย คอร์สไม่แพงค่ะมี product ให้ด้วยเริ่มที่ สองพัน กว่าบาทแล้วก็ใครที่หุ่นดีแล้วนะคะแต่ว่าอายุเยอะแล้วก็ มีชาเอาไว้ burn ไขมันนะคะ member บอกเลยว่าออกกำลังกายอึดขึ้นนะคะแล้วก็เหงื่อออกเยอะขึ้นขับของเสียได้ดีขึ้นนะคะแล้วรู้สึกว่า burn ได้มากขึ้นใครสนใจชาตอนนี้แบบหนึ่งร้อยสองกรัมเรามีถังน้ำแบบสองลิตรสีลุ้งให้ด้วยนะคะขวดเบิ้มเลยนะคะสองลิตรเอาไว้แบบยกดัมเบลได้ด้วยนะคะอ่าแต่ห้าสิบกรัมไม่ได้แถมนะคะแถมแต่แบบขนาดร้อยกรัมนะคะถ้าห้าสิบกรัมราคาเริ่มที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าถ้าเป็นร้อยสองกรัมนะคะ สองพันห้าร้อย กว่าบอกได้เลยนะคะเพราะว่าแบบร้อยกรัมกินได้สามเดือนนะคะเดี๋ยวเราเริ่มเซตที่สองเลย ฮู้ เตรียมตัว ฝึกสมรรถภาพร่างกาย ฮึบ เตะ ฮึบแล้วเตะอ่าลื่นตาลื่นจ้ะฮึบแล้วเตะ ไปแล้วเตะ ฮึบใครไม่แข็งแรงไม่ว่าเราแข็งแรงไว้ก่อนนะจ๊ะซินดี้จะห้าสิบแล้วนะคะแต่แบบไม่ได้หรอกเราจะต้องแบบว่าขึ้น บี ที เอส แบบไม่หอบนะจ๊ะ ตัวเบาไว้นะคะไม่งั้นแก่ตัวล้มทีกระดูกหักต่อไม่ติดนะจ๊ะ อ่ะ ฮึบ ลบความเชื่อนะคะว่าอายุเยอะอย่าให้ผอมเดี๋ยวดูเหี่ยวนะคะลบความเชื่อไปเลยซินดี้เหี่ยวไหมล่ะซินดี้จะห้าสิบแล้วนะแล้วซินดี้ก็ไม่อ้วนด้วยนะคะเพราะว่าอ้วนคือโรคบอกเอาไว้เลยใครเอวเกินสามสิบสองนิ้วนะคะเตรียมตัวมีโรคความดันเบาหวานหัวใจได้เลยนะคะไม่เอานะคะไม่เอาเอวมากกว่าสามสิบสองนิ้วนะคะผู้หญิง two one ต่อไป เก่งตัวแหกขา วาง วางยก ยกเข่าให้เหนือสะดือเข้าไว้ แล้วก็เก่งลำตัวจะได้ไม่เซปะเซเปนะคะ แหก ไป แหกแล้ววาง แหกแล้ววางไป จ้า ฮึบ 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 แกไม่ออกซินดี้ออก <laughs> เพราะว่าไม่ได้ออกแบบ ติดต่อกันหลายวันไม่ได้นะสมรรถภาพร่างกายเนี่ย หนึ่งเดือนนี่แทบแบบความอึดความอึดนะคะความทนทานหายหมดสามเดือนกลับกล้ามเนื้อกลับไปรีบ <laughs> ฉะนั้นก็คืออย่าหยุดนาน ไม่งั้นตัวขี้เกียจจะจับนะคะจะจับนะคะทำให้แบบว่าไม่ยอมลุกออกมากำลังออกกำลังกายนะคะ สองหนึ่งและศูนย์ ท่าที่สามนะคะ อ่ะเตรียมตัว ฮึบ เปิดอก วาดแขน เปิดอก วาดแขน มองปลายมือด้วยนะคะ เข่าไม่เลยปลายเท้านะจ๊ะเข่าแทบจะตั้งฉากนะจ๊ะ มองมือด้วยนะจ๊ะ ฮึบ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเวลาก็เตือนเองเราทำของเราไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ฮึบ ต่อไปซูโม่เขย่งขานะคะกางขาปุ๊บ เขย่ง เขย่ง ขมิบก้น ให้แน่นลงเขย่งเขย่ง ขมิบก้น ปุ๊บเขย่ง เขย่ง ขมิบก้น ลงเขย่งเขย่ง ขมิบก้น ฮึบฮึบ ฮึบ ลงเข่งเขย่ง ขมิบก้น ลงเขย่ง เขย่ง ขมิบก้น ลงเขย่ง เขย่ง ขมิบก้น ฮึบเขย่งเขย่ง ขมิบก้น ลงเย่งเย่ง ขมิบ ลงเขย่งเขย่ง ขมิบ ฮึบฮึบฮึบ ท่าที่สามนะคะ อ่ะเรา reverse lunge พร้อมชูแขนไปข้างหน้า มองปลายมือ ยิ้มเข้าไว้ เหงื่อซิกซิกแล้วนะคะ คุณจะรู้เลยว่าขาคุณแข็งแกร่งต่อเมื่อคุณขึ้นถ้ำนาคีถ้ำนาคาสำเร็จนะคะ อันนี้ไปแบบชิลมาก <laughs> ทั้งแก๊งเลย เฮิบ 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 มอง ปลายมือ ไปเรื่อยๆ เฮิบ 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 เรื่อยๆ เฮิบ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ท่าสุดท้าย เตะให้ต้นขาด้านในตึงด้วยนะจ๊ะ ไป ข้างละสามสิบวินาที ดึงสีข้างให้ตึง เตะให้สูงง้างขึ้นไปตรงๆเฮิบ เฮิบ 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 เตะเฮิบ เฮิบ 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 สอง หนึ่งแล้วศูนย์เปลี่ยนข้าง เตรียมตัว เฮิบ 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 ฮึบ ฮึบ ฮึบแล้ว ฮึบแล้ว ครั้งสุดท้ายอ่ะพัก <coughs> ดื่ม ชากัน โอเค ตามนี้เลยใครที่แบบว่าคลอดลูกมานานแล้วนะคะแต่หน้าท้องไม่ออกนะคะ หน้าท้องไม่ออกให้ทุกคนคิดอันนี้ไว้นะคะคุณอย่ามีลูกทีเดียวสามคนรวดหน้าท้องคุณจะยานออกไปนานเกินไปพอมันถูกยืดออกไปเวลาเราไขมันหน้าท้องออกเวลาหดแล้วมันย่นไม่สวย เวลาคุณมีส่วนเกินหลังคลอด นะคะคลอดลูกคนแรกเคลียร์ให้ท้องยุบ เดี๋ยวป่องออกไปใหม่ คนที่สอง ลดกลับมาที่เดิม ไม่ไม่มีลูกสามคนแล้วเคลียร์ทีเดียวอาการหน้าท้องยานนะคะมันจะมาเยือนแล้วย่นรอบสะดือไม่สวยนะคะทางที่ดีนะคะคุณมีลูกคนแรกคุณมาลดหุ่นเลยเอาพุงออกเจลี่ นะคะมาลดหุ่นเอาพุงออกกันเลยนะคะแล้วคนที่สองคุณได้วิชาจากโค้ชโค้ชจะบอกคุณว่า ทำอย่างไรให้ ช่วงท้องน้ำหนักตัวไม่เกินสิบสองโลจนวันคลอดเท่ากับคุณจะไม่มีส่วนเกินเหลือถ้าคุณคุมน้ำหนักได้นะคะ ณวันคลอดขึ้นแค่สิบสองโลนะคะคุณแทบจะไม่มีอะไรจะต้องเอาออกเลยกลับคืนสู่สภาพแต่ส่วนใหญ่คุณแม่กินกันไม่เป็นทำให้น้ำหนักตัวพุ่งยี่สิบโลยี่สิบห้าโลกันจะต้องมานั่งเคลียร์กันถ้าคุณมาเคลียร์กับโค้ชตั้งแต่ท้องแรกท้องสองคุณจะไม่อยู่นะคะ ตามนี้เลย ดูนะคะแต่ละคน ถามว่าสักกี่วันเห็นผลสามวันแรกพุงยุบเลยนะคะโปรแกรมของเราอ่าเอาลงเลยเตรียมเตรียมเซตสามเลย นะคะคุณแม่ที่อยากแบบว่ากลับมาฟิต firm ท้องแบน นะคะแล้วได้แบบลดหุ่นแบบไม่ไม่เหี่ยวนะคะใช้ตัวช่วยแล้วลดไวมากเดือนหนึ่งคาดหวังได้เลย สี่ถึงเจ็ด โลนะคะออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายไม่เกี่ยวนะคะลดได้ทั้งคู่นะคะ คอร์สเริ่มที่ สองพัน กว่าบาทนะคะเตรียมเซตสามได้แล้วนะคะ ไป เตรียมตัวเซตสาม ปุ๊บเตะ ย่อแล้วเตะ ย่อแล้วเตะ เตะให้สูงนะจ๊ะ เก่งลำตัวด้วยนะคะไม่งั้นมันเซปัสเซเป๋นะคะ ฮึบ เตะ ฮึบแล้วเตะ ไปฮึบ เตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะ ฮ่า ฮู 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 แรงโน้มถ่วงนะคะทำให้คนแบบน้ำหนักตัวเยอะอะเดินไม่เดินไม่ไกลก็เหนื่อยแล้วนะคะแล้วถ้าคุณตัวเบาเมื่อไหร่คุณจะรู้ว่าทำไมคุณแค่ตัวเบาขึ้นคุณสบายตัวขึ้นคุณเหนื่อยคุณไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ต้องลองตัวเบาดูแล้วคุณจะรู้ หนึ่งรอบสุดท้าย ท่าที่สองยกขา อ่ะ ฮึบอ่าแล้วว่ะ ท่าคงไม่ยากไปเนอะคนว่าท่าไม่ยากนะแค่เหนื่อย นะคะแค่ได้เหงื่อ <laughs> แต่ไม่ยากไม่ยากยืนยันว่าไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำไม่ได้เร่งจังหวะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่ะ ยิ้มเข้าไว้อย่าให้เขารู้ว่าเราชราแล้วนะคะอย่าปล่อยให้ตัวแก่ง่ายนะคะเราจะต้องแบบว่ายังดูอ่อนเยาว์สักสิบปีนะคะทำได้ ไม่ไม่มีใครเห็นบัตรประชาชนไม่รู้อายุจริงนะ อ่ะ ไป ลุย ยกแล้วอ่ะ ยกแล้วอ่ะ ฮึบ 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 ไป ลุย ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ไปรอบสุดท้าย เซตที่สามนะคะ โอ้ โอเค ต้นขา นะจ๊ะ มองมือนะจ๊ะ ปลายยืดอกนะจ๊ะ ถอยไกลๆนะจ๊ะไม่งั้นเข่าเจ๊งนะจ๊ะหัวเข่าแทบจะตั้งฉากกับข้อเท้านะจ๊ะใครถอยไม่ไกลเตรียมเข่าเจ๊งนะ ถ้าคุณถอยถูกนะกล้ามเนื้อหัวเข่าคุณจะดีด้วยซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆ อ่ะ ท่าที่สามซูโม่เขย่งนะคะอ้าขาให้กว้าง เขย่ง เขย่ง ขมิบ ไป เรื่อยๆ ลุย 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 ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ลง ลง ฮึบ ลงฮึบ ฮึบ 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 โอ้โหพรุ่งนี้ได้สับผมแน่คืนนี้เนี่ยหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย ลุย ฮึบฮึบ ฮึบ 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 หนึ่งสอง ฮึบ ลงหนึ่ง สอง ฮึบ ลงฮึบ ฮึบ ขมิบ